โอ้มีผู้โดยสารร้องกรี๊ดด้วยเหรอ ลงนิ่มขนาดนี้ยังร้องกรี๊ดกันอีกเหรอเนี่ย สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 วันนี้กัปตันมวลพามาเที่ยวออสเตรียกันนะครับขณะนี้เครื่องบินของกองทัพอากาศ กำลังลดระดับไปยังสนามบินอินสบรุกประเทศออสเตรียนะครับ เป็นสนามบินที่อยู่ใน ช่องเขาสวยงามมากนะครับ เราวิ่งขึ้นมาจากสนามบินเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวมารอรับชมกันครับว่า สนามบินจะสวย อย่างที่กัปตันมวลบอกไว้หรือเปล่า จะเป็นล่องเขานะครับ คล้ายๆกับสนามบินพาโร ประเทศภูฏาน ตรงนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะ วันนี้เปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับเป็นมุมมองของผู้โดยสารกันบ้าง จะได้เห็นทัศนวิสัยของ ร่องเขา สนามบินอินสบรุก ประเทศออสเตรียครับด้วยเครื่องบินแบบ Airbus A340 ของกองทัพอากาศ ช่วงนี้มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ หรืออังกฤษเขาเรียกว่า autumn แต่ถ้าเป็นอเมริกันจะเรียกว่า fall ในป่าก็จะใบไม้เปลี่ยนสีอะถ้าเป็นบ้านเรา เราเรียกว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะเวลาคนไทยชอบไปดูที่ประเทศเกาหลีประเทศญี่ปุ่น แต่ทางยุโรป ก็สวยนะครับ ใบไม้จะเปลี่ยนโดยเฉพาะใบเมเปิลนะ ใบเมเปิลนี่สวยงามมากบ้านเราก็มีอยู่ที่ ภูหินร่องกล้า แต่ใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มีเมเปิลเมืองไทยด้วยนะครับ ใบเล็กๆ ถ้าใครเมาเครื่องนี่ต้องกินยาแก้เมาเครื่องด้วยนะ เพราะว่าเครื่อง บินอยู่ในร่องเขาเนี่ยจะทำให้เกิด อากาศแปรปรวน ได้ง่ายนะครับ ลมภูเขา เราเริ่มเห็นใบไม้เปลี่ยนสีละ ข้างล่างจะมีสีทอง สีแดง สีน้ำตาล สีเขียวนะครับ แถวยุโรปอเมริกาเนี่ยน่ามาบิน เนื่องจากว่าทาง คนที่เขาทำเกมเนี่ยบริษัทที่อาโซโบ เขาจะทำบ้านเมืองเหมือนจริงด้วย ไม่เหมือนบ้านประเทศไทยเรา ตึกรามบ้านช่องมั่วไปหมด ไม่สวยด้วย แต่ของยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะทำค่อนข้างสมจริง อีกไม่รู้กี่สิบปีเนาะ กว่าจะมาทำเมืองไทยประเทศไทยของเรา ก็ต้องรอ ผมเล่นเกมนี้มา 4-5 ปีนี้แล้ว ประเทศไทยก็ยังไม่มีการ ทำให้สักที ขอไปเขาบอกว่า ไม่อยู่ในไทม์ไลน์เขานะประเทศไทย อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนไทยเล่นเกมนี้น้อยก็ได้ เขาก็เลย ไม่จัดให้ เห็นไหมครับดูบ้านเขาสิ บ้านเขาเหมือนเสมือนจริงมาก ไม่สเปะสปะเหมือน เวลาเราบินอยู่ในเมืองไทยนะ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้นะครับจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วย เราไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อ เป็นหน้าหนาวก็จะมีหิมะ มีหน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหน้าร้อนหน้าแล้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็น เห็นไหมครับเป็นสีทอง สวยงามมาก ข้างล่างมีรถวิ่งด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอสัตว์อยู่ในสนามบินไม่รู้ไปไหนหมด สมัยก่อนเกมนี้ออกใหม่ๆเนี่ยจะเห็นพวกช้างม้าวัวควายอยู่ในสนามบินเต็มไปหมด ใกล้จะลงแล้วครับใกล้จะถึงสนามบินแล้ว ตอนนี้กัปตัน พร้อม จะ landing แล้วนะครับ ดูตึกรามบ้านช่องนี่ถ้าไปเปิด Google Map ดูจะเหมือนจริงแบบนี้เลยนะครับ เขา ทำเหมือนจริงมาก ในประเทศแถวยุโรปอเมริกา ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีรถไฟนะ โอ้ตรงนู้นมีอะไรด้วยด้าน ไกลๆด้วยเห็นไหมครับตรงแถวๆปีกอ่ะ น่าจะเป็นลานเล่นสกีหรือเปล่า เห็นไหมครับสนามบินเขาจะไม่มีตึกสูงๆเหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะมีตึกสูงๆขวางรันเวย์มีต้นไม้เพียบไปหมด แต่ที่นี่เขาทำเหมือนจริงครับ สนามหญ้าสวยงาม ทัชดาวน์นะครับ
I think you can do better than that.
Reverse หน่อยนะ กองทัพอากาศเราก็ได้นำผู้โดยสารมายังสนามบินอินสบรูคประเทศออสเตรียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่รับชม หากถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ